ม้าเนี่ยเขามีไว้ขี่ เดี๋ยววันนี้พวกกูแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะขึ้นไปขี่ไปขย่มไอ้ม้าขาวตัวเนี้ยให้ร้องเฮ้ เลย มาครับในค่ำคืนนี้ฮะกำลังหาที่ระบายอารมณ์อยู่เลยนะฮะกำลังหงุดหงิดงุนง่านกับผลงานของทีมตัวเองครับที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับในช่วงหลังครับล่าสุดก็เกือบไม่รอดนะแมนยูไนเต็ดนะฮะสุดท้ายก็โอเคกลับมาเล่นดีในครึ่งหลังแล้วเสมอกับทอฟฟี่สีน้ำเงินไป สองสอง นัดนี้ก็เลยแบบว่ากำลังหาสักทีมนึงอ่ะมาละเรงมาระบายนี่พอดีเลยครับม้าขาวอิปสวิชมาให้ขี่พอดีเลยนะครับพี่กำลังหาแบบจุดเปลี่ยนเนี่ยเรียกฟอร์มนะพอดีเลยนะฮะจะไม่ชนะนัดนี้จะไปชนะนัดไหน และเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยในรังนรกผีหาซาตานนรกเวจีเนี่ยจะเอาอะไรมารอดจริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมองอิปสวิชเนี่ยเป็นม้าใช่ไหมแต่ด้วยสายตาที่พี่มองเนี่ยบางทีแม่งอาจจะไม่ใช่ม้านะแม่งอาจจะเป็นหมู อาจจะเป็นหมูให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้แค่ขี่นะแต่จะจับไอ้หมูอิปวิชตัวเนี้ยมาแดกหมูทำอะไรก็อร่อยจะเป็นหมูจะเป็นม้าก็ได้จะเป็นม้าพี่ก็ขี่เป็นหมูพี่ก็แดก ฉะนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีหน้าที่อย่างเดียวคือรอรับไอ้สามแต้มเนี่ยที่อิปสวิชเนี่ยจะมาประเคนเนี่ยมาเสิร์ฟให้แมนยูเนี่ยถึงที่เลยห่อของขวัญให้อย่างดีก่อนที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยจะไปโชว์ฟอร์มตึงๆฟอร์มเปี้ยๆในพวกรายการบอลถ้วยเนี่ยไม่ว่าเป็น เอฟ เอ ยูโรป้าเนี่ยไอ้ม้าขาวอิปวิชหรือไอ้หมูขาวอิปวิชเนี่ยมันจะเป็นตัวบัฟชั้นดีจะเป็นอาหารชั้นเลิศนะครับให้กับราชาปีศาจแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้รับประทานในค่ำคืนนี้ ฉะนั้นนะครับเด็กผีทุกคนนะครับส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทีมรักเรากันครับในค่ำคืนนี้ฮะในช่วงเวลาตีสองครึ่งนะฮะเดี๋ยวพี่ยกธงแดงนำเองเดี๋ยวพี่นำทัพให้ทุกคนเองครับคืนนี้เราจะล่าสามแต้มเองครับจริงๆเราก็ไม่ได้แบบว่าจะเน้นอะไรมากกว่าพรีเมียร์ลีกอะแต่อยากให้ทำให้อันดับมันน่าเกลียดมากนักและบวกกับการที่เราต้องเรียกฟอร์มด้วยนะครับฉะนั้นเกมวันนี้สำคัญที่เราจะต้องจับไอ้ม้าขาวอิปวิชตัวนี้มาขี่หรือจับไอ้หมูขาวอิปวิชตัวนี้มาแดกให้อร่อยอร่อย ส่วนไอ้น้องๆหนูๆเด็กลิเวอร์พูลนะจะมาเชียร์ก็ได้นะจะมาดูก็ได้นะหรือใครจะไปเชียร์อิปวิชพูลก็ได้นะแล้วแต่พี่ไม่ติดนะครับผมนะแล้วแต่มาได้เลยเยอะๆพี่นี่ชอบเลยได้หนุกๆนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้พี่คืนฟอร์มโชว์ฟอร์มเก่งเทพๆเนี่ยให้พวกเองดูว่าราชาปีศาจเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยทีมของพี่เนี่ยจะจับไอ้ม้าขาวอิปวิชตัวเนี้ยจะขี่จะควบจะขย่มมันยังไงหรือจับไอ้หมูขาวอิปวิชตัวเนี้ยมาทำเมนูอะไรแดกไม่ว่าจะต้มไม่ว่าจะทอดไม่ว่าจะผัดไม่ว่าจะแกงไม่ว่าจะเป็นทำชาบูหรือหมูกระทะเนี่ยเดี๋ยวเองรอดูได้เลยพี่จะแดกให้แบบอร่อยอร่อยเลยไอ้หมูขาวๆอิปวิชตัวเนี้ย และไม่ต้องถามพี่นะว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยชนะหรือเปล่าให้ทุกๆคนนะครับนั่งนับเอาดีกว่าว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะยิงกี่ลูกเพราะคืนนี้แมนยูพวกกูเอาแน่จะไป